เราพาน้องเมลมาเล่นรถกันนะครับ วันนี้ นี่ มีรถอะไรบ้างน้องเมล บอกหน่อย
มีรถ
ฮะ เราพามาเที่ยวทะเลนะครับ เราก็พามาเล่นรถดู มีรถอะไรมากเร็ว บอกก่อนเร็ว มีรถอะไร รถดิน
รถ
รถดิน รถอะไรอีกลูก
ถังรั่ว
ฮะ นี่ใช่ไหมมีรถปูนอันไหนรถปูน นี่รถปูนคันนี้ คันแรกรถปูน รถ10 ล้อ รถแมคโคร รถปูนอีกคันหนึ่งแล้วก็รถ ตักนะครับ นี่แล้วนี่รถยก นี่ยังมีอีกกองนะครับ อีกกองยังมีอะไรไม่รู้อีกหลายคันนะครับ เรามาดูอันนี้ โอ้ นี่คือหน่วยงานก่อสร้างนะครับ มีอะไรบ้าง ดูกันเลย โอ้โห ว้าวว้าว อ้าว นี่ รถขูดนะครับ นี่รถยกกันนะครับ นี่รถปูน รถเกต โอ้ มีพนักงานด้วย นี่ มีแมคโครสีชมพูด้วย ว้าว มีรถเกตนะครับ นี่รถ10 ล้อจอดเรียงรายเลย เต็มเลย โอ้ ยังไงเนี่ย อันนี้เป็น นี่มาแมคโครมาคันแล้ว10 ล้อมาคันแล้ว นี่ฮะ เที่ยวทะเล ว้าวว้าว นี่มีเยอะแยะเลย ว้าวโห นี่ก็มีคันหนึ่ง โอ้กำลังใส่ปูน เอาทรายใส่นะครับ เล่นกันที่นี่นะฮะ ที่ชายทะเล
เอาใส่ไหน
โอ้โห ของเล่นเต็มเลย ใครจะมาชายทะเล ก็พกของเล่นมาเล่นได้เลยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วย